กลับมาสู่ในส่วนของ BTC Happy Weekend กันอีกครั้ง และวันนี้วันเสาร์ที่ 6 เดือนธันวาคม มาวิเคราะห์ในส่วนของตัวโครงสร้างกราฟ แล้วก็ในส่วนของแต่ละ time frame ของ BTC USD กันเช่นเคยครับ ภาพรวมของ time frame ต่างๆนะครับ ผมสรุปคร่าวๆก่อนละกันนะครับ ว่าตอนนี้ BTC นะครับอยู่แถวๆประมาณ 89,500 ถึง 89,600 หลังจากนะครับมีการลงแรงนะครับไปต่ำกว่า 86,000 แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาอยู่แถวประมาณ 95,000 ก่อนที่จะย่อตัวลงมาอีกครั้งนะครับสำหรับภาพรวมนะครับ ถ้าเกิดเป็น time frame 1 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าแกว่งข้างในนะครับในโทนของขาลงอ่อนๆ มีการ retest แนวรับต่างๆ ในส่วนของ 1 วันเนี่ยจะเห็นได้ว่าโครงสร้างยังเป็น ลงแล้วมีการ rebound ไม่ใช่เป็นขาลงแบบจบ แต่ว่ามีโมเมนตัมเริ่ม ฝั่งขาลบนะครับก็เริ่มอ่อนตัวมากๆ ในระยะยาวนะครับใน time frame ที่เป็นหลายเดือนเนี่ยจะเห็นได้ว่ากรอบใหญ่นะครับเป็นฝั่งขาขึ้นของ cycle แต่มีการพักฐานลึกมากๆนะครับหลังจากที่ราคาต่ำกว่าค่า fairvalue ในส่วนของโมเมนตัมนะครับในส่วนของการพูดคุยในเว็บ Coinrate ต่างๆ ก็ซึ่งเคยนะครับในส่วนของการวิเคราะห์ในอดีตที่ผ่านมานะครับผลตอบแทนมากกว่า 100%ใน 12 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งต่อไปนี้นะครับก็เริ่มในส่วนของ time frame แต่ละ time frame ลงลึกลงไปนะครับว่าแต่ละ time frame บอกอะไรเราได้บ้าง เริ่ม time frame ใหญ่เช่นเคยในส่วนของ time frame 1 วัน ข้อมูลใน time frame 1 วันนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงหลายเดือนนะครับ ที่ผ่านมาตัว BTC เนี่ยจะอยู่แถวประมาณ 82,000 ถึง 124,000 และก็ช่วงล่าสุดจะอยู่แถวประมาณ 82,000 ถึง 95,000 ก็ราคานะครับกรอบหลักของ Time Frame 1 วันจะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าแนวโน้มปัจจุบันนะครับโครงสร้างหลักยังเป็น ลงจากยอดนะครับแถวที่ประมาณ 120,000 และมีการ rebound จากนั้นครับก็ยังเป็นในส่วนของ downtrend ระยะกลางนะครับ ในส่วนของ histogram ต่างๆเนี่ย จะเห็นได้ว่าฝั่งลบแต่ละแท่งนะครับเริ่มแดงสั้นลง แล้วก็ในส่วนของสัญญาณขายเริ่มอ่อนตัว ตัว histogram นะครับก็ยังมีในส่วนของลงต่อเนื่อง แต่ก็ยังโค้งขึ้นเล็กน้อย มุมมองของฝั่ง RSI EMA และก็ MACD นะครับ ในส่วนของราคาจะอยู่ใต้นะครับ EMA สั้นทั้งเป็น 50 แล้วก็ 20 แต่ว่าในส่วนของใกล้กว่านั้นนะครับที่ต่ำกว่า EMA 202 วันเนี่ยขาลงก็อยู่ในระยะกลางๆนะครับ EMA เรียงตัวกันเป็นขาลง ตัว RSI นะครับยังอยู่ในโซนกลางค่อนข้างที่จะไปทางโซนล่าง ราวๆ 40 ถึง 45 นะครับสำหรับ time frame 1 วัน ยังไม่เข้าในส่วนของ oversold เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่ายังไม่จบในส่วนของขาลงก็เป็นไปได้ MACD นะครับก็ยังเป็นเส้นหลักอยู่ใต้เส้น Signal แต่ว่าระยะหลังนะครับก็จะมีในส่วนของการเริ่ม coverage ก็คือมีการขึ้นมาใกล้เคียงนะครับ ในส่วนที่ลงไป ประมาณใน time frame 4 ชั่วโมงกันต่อครับว่า time frame 4 ชั่วโมงบอกอะไรกับเราได้บ้าง คราวนี้ในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าจากตัวกราฟ จะวิ่งอยู่ในกรอบแถวประมาณ 82,000 ถึง 110,000 ช่วงล่าสุดนะครับ แล้วก็มีการดีดลงอยู่แถวประมาณ 82,000 ถึง 95,000 และลงไปต่อที่ประมาณ 89,000 ในส่วนของแนวโน้มนะครับ short term ก็จะเป็น structure ที่มีการ rebound จาก low แล้วก็มีการพักฐานกลายเป็น sideway ลงเบาๆ ในส่วนของโมเมนตัมที่เป็น histogram ก็มีการเปลี่ยนจากแท่งเขียวแรกนะครับ ช่วงเด้งที่ขึ้นมา ก็มีแดงอ่อนๆ ช่วงย่อแปลว่า แรงขึ้นแต่ว่าเริ่มหมดแล้ว แต่ว่าในมุมของ MACD 4 ชั่วโมงเนี่ยมีการตัดขึ้นเหนือเส้นศูนย์ ตอนนี้นะครับมีความอ่อนไหวใกล้ เส้นศูนย์ประมาณหนึ่งเลย ในส่วนของ EMA นะครับก็จะเห็นได้ว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยครับราคามีการทะลุเคยทะลุนะครับต้องพูดว่าเคยทะลุ เส้น 20 และก็เส้น 50 ของ time frame 4 ชั่วโมง ตอนเด้งแรงนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับลงมา test แถวแถว ตัวใต้ตัวเส้น EMA นะครับ ถ้ายืนได้นะครับก็ ย่อเพื่อไปต่อแล้วก็ถ้าหลุดนะครับก็อาจจะลงไปเสี่ยง test ที่ต่ำกว่า low นั้นนะครับ ก็ต้องรอติดตามว่ากราฟจะเลือกไปทิศทางไหน ต่อมาในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงกันต่อครับว่าสำหรับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับกราฟบอกอะไรกับเราได้บ้าง กรอบในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงจะเห็นได้ว่าจะอยู่ในกรอบที่ประมาณ 82,000 เด้งขึ้นกลับไปที่ 95,000 และหล่นลงมาแถวประมาณ 89,000 พร้อมกับในส่วนของ consolidate ในส่วนของการแกว่ง sideway แคบๆ intraday แนวโน้มนะครับ ก็ยังเป็นในส่วนของ intraday sideway ที่อยู่ในกรอบประมาณ 89,000 บวกลบ 100,000 หลังจากความผันผวนแรงประมาณนั้นเลยนะครับ ตัว histogram ต่างๆนะครับ รูปเริ่มนะครับ เปลี่ยนแท่งสีแดงๆสั้นๆ หลังจากมีการเส้นแท่งเขียวที่มีการเด้งก่อนหน้า แปลว่าแรงฝั่งขาลงนะครับ ก็ไม่เท่ากับช่วง dump ที่เป็นช่วงของขาลงช่วงแรกๆ ในส่วนของ EMA นะครับก็ 50 กับ 20 นะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงบีบตัวให้ใกล้ราคาตลาดกำลังอยู่ในช่วงของการพักและก็หลังจากสวิงแรงตัว RSI 1 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นได้ว่าอยู่ในโซน 45-50 ซึ่งเป็นโซนกลางๆ MACD นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมีการติดลบเล็กๆ ใกล้เส้นศูนย์แต่ว่าเกิดปัญหาสัญญาณนะครับในส่วนของการกลับตัวสั้นๆ ได้ทั้ง 2 ทาง สรุปนะครับทั้ง โมเมนตัมทั้ง 2 3 Time Frame นะครับทั้ง 3 Time Frame เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า Time Frame ใหญ่ 1 วันเนี่ยยังเป็น ขาลงในภาพกลางนะครับ แล้วก็แรงขายเริ่มชะลอบ้างแล้ว ในมุมของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ rebound จากการพักตัวย่อได้ อีกนิดนะครับโดยไม่ทำลายโครงสร้าง ในส่วนของ Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับเป็น sideway เลือกทางกรอบอยู่ที่แถวประมาณ 88,500 ถึง 91,000 ในส่วนของระยะ 1-3 วันหลังจากนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในกรอบ 88,500 ถึง 92,000 เป็นหลัก ถ้าเกิดหลุด 88,000 นะครับ โอกาสลงลึกถึง 86,000 ถึง 83,000 จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดยืนเหนือได้นะครับ ก็อยู่ที่แถวประมาณกรอบ 92,000 ถึง 93,000 ได้อีกครั้งนะครับ ก็จะกลับไปทดสอบที่ประมาณ 98,000 ถึง 103,000 ได้ในส่วนของ Fibonacci กรอบใหญ่ ทีนี้มาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ ที่ สำหรับวันนี้วันเสาร์นะครับ ข้อมูลนะครับจากตัว ที่ผมทำมาให้นะครับ ตัว Pivot ณ ปัจจุบันนะครับ จะอยู่แถวแถวประมาณ 89,400 นะครับ ตัว Pivot ซึ่งราคายืนอยู่เหนือตัว Pivot อยู่เล็กน้อยนะครับ และไปแตะแถวๆนะครับ แนวต้านที่1นะครับ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 89,730 และแนวต้านที่ 2นะครับ จะอยู่แถวประมาณ 91,300 91,130 นะครับ และแนวต้านที่3นะครับ จะอยู่แถวประมาณ 94,770 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงสั้นๆ มากๆนะครับสำหรับตัวเลขพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นวันที่ Bitcoin วิ่งมากๆนะครับ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ กราฟก็จะวิ่งในส่วนของ ความบางเบานะครับ ในส่วนของตลาดก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ ในส่วนของแนวรับกันบ้างนะครับ แนวรับที่ 1 จะอยู่แถวประมาณ 89,000 นะครับ และแนวรับที่2นะครับ จะอยู่แถวประมาณ 88,670 นะครับ และแนวรับที่ 3 แนวรับสุดท้ายนะครับ ก็ 88,270 นะครับ ก็ต้องติดตามนะครับว่ากราฟจะเลือกในทิศทางไหน ปัจจุบันยืนอยู่เหนือ sideway ยืนอยู่เหนือ pivot นะครับ เล็กน้อยแต่ว่ากราฟก็ดูทรงเป็น sideway ซะส่วนใหญ่นะครับ ต่อมาในส่วนของแผนเข้าออกประจำวันนะครับ ที่เอามาฝากกันเช่นเคยนะครับ แล้วก็เน้นย้ำกันทุกครั้งนะครับสำหรับแผนเข้าออกประจำวันเนี่ย ผมให้ข้อมูลนะครับเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการชี้ชวนเพื่อการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ผู้ลงทุนหรือเทรดเดอร์นะครับควรเอาไปปรับใช้และใช้วิจารณญาณนะครับ ในอาการเอาไปปรับใช้นั่นเองนะครับ ไม่ควรจะมาดราม่ากันตอนหลังแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าผมให้ข้อมูลเพื่อการศึกษานะครับ เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับแผนละกันนะครับ วันนี้นะครับผมมีแผนอยู่ 4 แผนนะครับ ซึ่งเป็นแผนฝั่งขา long 2 แผน แผนฝั่งขา short 2 แผนครับ เริ่มในส่วนของแผนชุดแรกนะครับ Scenario A ก็เล่นในแนวรับแรกนะครับ จุดเข้าจะอยู่แถวประมาณ 88,500 ถึง 89,000 SL มีการหลุด 88,000 TP ที่ 1 อยู่แถวประมาณ 91,500 ถึง 92,000 และ TP ที่ 2 ถ้าเกิดทะลุขึ้นไปถึงนะครับ ก็จะอยู่แถวประมาณมากกว่า 92,000 อาจจะมากถึงนะครับ 97,500 ถึง 98,500 ได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็ดูในส่วนของเหมาะสำหรับคนที่เล่นกลางสั้นและกลางนะครับ ยอมรับความเสี่ยงได้ของตลาดนะครับ กรณีที่เกิด test เด้งขึ้นไปนะครับ อย่าลืมดู time frame แล้วก็จุดเข้าออกกันให้ชัดนะครับ ให้เคลียร์ก่อนจะเข้านะครับ ต่อมาในส่วนของ Scenario B นะครับ ชุด B นั่นเองฝั่งขา long นะครับ ก็เล่นรับลึกนะครับ จุดเข้าจะอยู่แถวประมาณ 86,000 นะครับ ถึง 87,000 86,800 ด้วยนะครับSL จะอยู่แถวใต้ประมาณ 88,000 85,500 ถึง 86,000 TP ที่ 1 อยู่แถวประมาณ 89,000 ถึง 89,500 และ TP ที่ 2 จะอยู่แถวประมาณ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ มากกว่า 89,500 และมีความคาดหวังจะไปถึง 91,500 ถึง 92,000 ได้เลยสำหรับชุดนี้นะครับก็มีความเสี่ยงว่าจะอาจจะโดนลากได้สูงนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณกันดีๆนะครับ ก็ในส่วนของจุดแนวคิดนะครับ ก็ดู Daily Time Frame นะครับ ที่จะขึ้นไปถึงได้หรือเปล่า ในมุมของฝั่งแผนฝั่งขา short กันบ้างครับ Scenario C นะครับ แผนชุดแรกนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็เป็น short ต้านแรกนะครับ จุดเข้าจะอยู่แถวประมาณ 91,500 ถึง 92,000 SL นะครับจะอยู่เหนือนะครับ 93,000 ถึง 93,500 และ TP ที่ 1 จะอยู่แถวประมาณ 90,000 ขออภัย 89,400 และ TP ที่ 2 อยู่แถวประมาณ 88,500 ถึง 88,700 ครับผม ในส่วนของฝั่งขา short นะครับ หรือฝั่งขา sell นะครับ ชุดแรกนี้นะครับก็ดู MACD นะครับ มีการตัดที่ชัดเจนใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นการยืนยันสำหรับจุดเข้านะครับ รอในส่วนของ volume ให้ดีๆนะครับ ว่ามีการเทขายเกิดขึ้นจริงนะครับ ในมุมของฝั่งขา short นะครับ ต่อด้วย scenario ตัวสุดท้ายแผนตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็ scenario D เป็นแผน short ถ้าหลุดแนวรับใหญ่นะครับ จุดเข้าจะอยู่แถวประมาณ 86,800 ถึง 87,000 SL จะอยู่แถวเหนือ 88,000 และ TP ที่ 1 จะอยู่แถวประมาณ 83,000 ถึง 83,500 และ TP ที่ 2 จะอยู่แถวประมาณ 76,000 นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสลงไปถึงนะครับ จากไอเดียของการ downside ต่างๆ ก็ตามนะครับ ชุดนี้นะครับจะดูในส่วนของการเข้าจะอยู่แท่งเทียน ที่ time frame 4 ชั่วโมงหรือ 1 วันนะครับ มีการต่ำกว่า 86,000 800 ถึง 87,000 นะครับ อย่างชัดเจนก่อนนะครับ ค่อยเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปปรับใช้กันให้เหมาะสมกันละกันนะครับ คราวนี้มาดูต่อในส่วนของข่าวประจำวันที่เกี่ยวข้องกับตัว BTC กันบ้างนะครับ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผมวิเคราะห์ในส่วนของ ข้อมูลนะครับข่าวเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องนะครับ มีตัวเลขสำคัญของฝั่ง US นะครับออกมาช่วงนะครับในส่วนของเวลาที่ผ่านมาในส่วนของ Core PCE นะครับ Personal Life Income นะครับ แล้วก็ Spending แล้วก็ University of Michigan Sentiment นะครับ แล้วก็ Inflation Expectation นะครับ สรุปคร่าวๆนะครับ ตัวเลข PCE นะครับ ออกมาตรงตามคาดนะครับ Inflation นะครับ แผน ตามแผนของเฟดนะครับ ในมุมของ Consumer นะครับ Sentiment ก็ดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ ผู้บริโภคมองว่าเศรษฐกิจไม่ได้แย่เท่าเดิมนะครับ ในมุมของ Income แล้วก็ Spending นะครับ ก็คือการใช้จ่ายแล้วก็รายได้ที่เกิดขึ้นมีการ โตนะครับต่อเนื่องนะครับ ใกล้เคียงคาดนะครับ ใกล้เคียงคาดการไว้นะครับ เศรษฐกิจไม่ได้มีการชะลอแรงนะครับ ภาพทำให้นะครับดอลลาร์นะครับอยู่ในโหมดทรงตัว แล้วก็อ่อนเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่กรอบก่อนหน้านะครับ นักลงทุนมองโอกาสว่ามีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับตัว BTC เองนะครับ ตัวดอลลาร์ index นะครับไม่แข็งแรงเกินไปนะครับ ถือเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้กดดันราคาเพิ่มนะครับ แต่ก็ไม่ได้ผลักดันราคาให้พุ่งนะครับ ก็อยู่ในส่วนของต้องรอนะครับคริสตัลเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเฟดเอง หรือว่า Data ชุดใหญ่ในรอบถัดๆไปไม่ว่าจะเป็น NFP หรือว่า CPI รอบหน้านะครับ ก็จะมีตัวกระตุ้นในส่วนของ BTC ได้หรือไม่ต้องติดตามนะครับ ก็อาจจะมีในมุมของตัวข้อมูลนะครับที่ออกมาพูดในส่วนของเฟดที่มีถ้อยแถลงอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ต้องติดตามข่าวพวกนั้นด้วยนะครับสำหรับสถานการณ์สงครามนะครับยูเครนรัสเซีย ก็วันนี้รัสเซียนะครับมีการยิงโดรนและ missile นะครับกว่า 50 ลูกนะครับ โดยเป้าหมายนะครับถล่มหลายเมืองทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง ตัวในส่วนของนาโตและโปแลนด์ต้อง Scramble Fighter Jet นะครับเฝ้าพรมแดนนะครับเฝ้าพรมแดน ในมุมของกาซาและตะวันออกกลางนะครับ สถานการณ์ยังอยู่ในช่วงของการเปราะบาง แม้ว่าจะมีข้อตกลงการหยุดยิงนะครับ บางส่วนแต่ว่ารัฐอาหรับนะครับ หรือมุสลิมออกมาคัดค้านในส่วนของแผน Exit Only ของอิสราเอลนะครับ ซึ่งในส่วนของราเฟลนะครับ แล้วก็กาตาร์นะครับบอกว่า ข้อตกลงยังอยู่ในช่วงของจุดวิกฤตนะครับ ยังไม่ถือเป็น จุดที่สามารถเคลียร์ได้นะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับสงครามยืดเยื้อแบบนี้ ผลต่อ BTC นะครับก็ส่งผลนะครับในส่วนของ sentiment นะครับที่เป็นการบานปลาย ก็เงินบางส่วนนะครับวิ่งออกจากตลาดนะครับ ไปจากตลาดหุ้นนะครับ ไปหาสินทรัพย์ที่ จำกัดปริมาณ อย่างเช่นทองคำหรือ BTC เพิ่มขึ้น แต่ว่า ถ้าเกิดดูจาก sentiment ปัจจุบันนะครับ อาจจะไปทองคำมากกว่า แต่ถ้าเกิดมีการ panic หนักนะครับ นักลงทุนก็อาจจะหนีดอลลาร์ระยะสั้นนะครับ มาซบ BTC บ้างนะครับ แต่ว่าอาจจะโดนเทขายด้วยนะครับ ก็เลยมีความช็อกของตลาดอยู่ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะทำราคา BTC พุ่งขึ้นได้นะครับ เจ้าตลาดนะครับ แล้วก็สถาบันหรือว่า sentiment ต่างๆ รายงานว่าจากข้อมูลที่เป็นมีเกิดขึ้นนะครับ จากในเว็บของ Coinrate ระบุว่า BTC นะครับเพิ่งลงต่ำกว่าราคาตามในส่วนของที่มีการกำหนดตัว fairvalue ไว้นะครับ เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 2 ปี ในอดีตทุกครั้งนะครับที่เกิดเหตุการณ์คล้ายกันนะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ย 12 เดือนพุ่งราว 132%นะครับ แม้ว่าจะมีการ draw down ระหว่างทางแรงมากก็ตาม เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะครับว่าราคาถ้ามันดีดกลับขึ้นนะครับ มันอาจจะพุ่งขึ้นนะครับ เกิน 100%อย่างที่เขาวิเคราะห์มาหรือเปล่า ในส่วนของ The Block นะครับก็รายงานว่าปลายเดือนนะครับว่า BTC นะครับ BTC ต่ำกว่าคาดที่ประมาณ 86,500 ดอลลาร์นะครับ หลังมูลค่า Bitcoin นะครับที่โตกว่า140 billion นะครับดอลลาร์นะครับก่อนจะมีราคานะครับแรงซื้อกลับมาในส่วนของสถาบันและกองทุนนะครับกลับมาเด้งเหนือ 91,000 ในสัปดาห์นี้นะครับในฝั่งของ community นะครับหรือชุมชนที่เป็น Bitcoin Talk นี่หลายกระทู้นะครับพูดถึงการใช้ leverage และก็หนี้เกินตัวนะครับก็โดนล้างพอร์ตแล้วก็มีคำว่าในส่วนของ เงินเย็นที่ไม่ใช่เงินกู้นะครับก็ต้องรอในส่วนของข้อมูลต่างๆที่ เข้าไม้ดีๆนะครับก็มีการพูดถึงในส่วนของคนที่ใช้ leverage สูงๆนะครับก็ทำให้พอร์ตล้างพอร์ตแตกกันไปสะท้อนเห็นว่าคนเริ่มระมัดระวังในความเสี่ยงของการเปิดในส่วนของ leverage ต่างๆนะครับสำหรับการเข้าเทรดก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้น วันนี้นะครับข้อมูลน่าจะได้ครบถ้วนประมาณหนึ่งนะครับกำไรของเรานะครับคือความเสี่ยงที่คุณกล้าควบคุมนะครับไม่ใช่ความเสี่ยงที่ เราปล่อยให้มันควบคุมเราในตลาดนะครับของคริปโตนะครับคนที่รอดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะครับแต่คือคนที่ยอมรับว่าตัวเองพลาดได้และมีระบบป้องกันตัวเองอยู่เสมอ อย่าถามเลยครับว่า BTC นะครับจะไปถึงเท่าไหร่นะครับต้องถามดีกว่านะครับว่ามันจะกลับมาครึ่งหนึ่งของวันหนึ่ง ที่เราลงทุนไปในพอร์ตได้หรือเปล่าพอร์ตของเรายังอยู่ได้ไหมพอร์ตของเรายังอยู่ในเกมหรือว่าปล่อยให้มัน สวิงได้ตามตลาดได้ตามใจเพราะฉะนั้นนะครับการใช้ leverage หรือว่าใช้ข้อมูลนะครับที่มาประกอบในการ ตัดสินใจนะครับสำหรับการเข้าไม้ต่างๆก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับนอกจากดูโครงสร้างกราฟแล้วนะครับก็ต้องติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับพอร์ตเราจะได้อยู่ในเกมได้ตลอดนะครับแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยมีโอกาสฟ้าไปได้ตลอดนะครับพอร์ตรอดดีกว่าพอร์ตแตกแน่นอนนะครับหวังว่าวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมให้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับถ้าเกิดชอบช่องนี้ก็กดไลค์ครับถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์ครับ แต่ถ้าเกิดคิดว่าช่องเป็นประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะครับถ้าเกิดอยากจะให้กำลังใจนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าคุณวิเคราะห์ BTC นะครับไปทิศทางไหนกันบ้างนะครับสำหรับ BTC นะครับผมยังคงวิเคราะห์ในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์เช่นเคยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยวันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ให้จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยครับผมต้องไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับวันนี้ Happy Weekend อย่างที่ชื่อช่วงครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ